สวัสดีครับอยู่กับช่องบ่าวสุรพล channel นะครับ
เชียงน่ะ
วันนี้ก็จัดเนื้อย่างครับเนี่ยให้คุณภรรเมียครับเนี่ย
อืมสุดยอด
จัดเนื้อย่างต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับ
เพราะว่าโควิดให้อยู่บ้าน ต้องอยู่บ้าน
ฮ่า โอ้กำลังเดือดเลยพี่น้อง โอ้เป็นแต่แสบครับ อ่าน กินเนื้อย่าง มามา
แล้วกุ้งต้มกุ้งเหมือนกัน
อ่ะ ยายจม ยายจมมา ยายจม
เอาจานมาอีอันนั่นแพ้ไว้เนี่ยไปแต่มื้อเช้าบ่เห็นมาอยู่
ยัง
ป๊าดที่โถ
ยัง
คันพาลูกมาอยู่แม่นน่ะ
เอาก็สิพาไป
โทรไปก็
เอา
คือ
บ่รับจักคน
หวัดดีนะที่ล่ะเห็นกล้องกับหวัดดีที่ล่ะ
ดีจ้า
โอ้
มาแบบอารมณ์นะ
เอามานั่ง พี่ไม่ได้เขียบ
ศูนย์ศูนย์ให้ลูกเคยศูนย์ให้ลูกเคย
อืมออกอากาศได้เยอะ
ศูนย์โลดศูนย์โลด ศูนย์ให้ลูกเคย
บ่ได้ไปใส่ครับนี่
เอาโทรไปกับบ่รับ เอาเสียงคอยเฮ็ดจังได๋สัตว์บัด ฮะ
ลองโทรเบิ่งที่ละสิเอาเบอร์มาให้ เจ้าซั่นล่ะ
โอ้ เอาลุงคอนเนี่ยเออเอามาบ่ระเบิดนะ
เบอร์อีหนามมันบ่รับ เดี๋ยวสิเอาเบอร์มาให้ เอ๊ะ
มี
แง้มแง้มใส่ไป
หอยลายครับ
ข้าวอยู่ต้มมันอีหลาต้มกุ้ง
นี่ หอยลาย
ก็ได้กุ้ง
เพิ่นหอยลายคือหอย
เอาแง้มเอามาไว้เมื่อวานนี่ละ
หยังบุผมก็บ่ฮู้
โอ้
เพิ่งเคยเห็นนี่ครับนี่
ต้องใส่ถุงมาอยู่บ่
เออเออ
ต้องน้ำมันอยู่
แต่มีเนื้อ
อืม
เนี่ยกินอย่างเดียวนี่คนอ้วน
เออผัวเลี้ยงดีผัวเลี้ยงดี
หมูกินหมู
เอาไปไปเสือนี่ตอนไหนล่ะ
ว่างหัน
เนี่ยครับ แบบนี้
บ่ได้หิวปานใดหรอกค่ะ
เนื้อย่างธรรมดา
แต่ว่าคุณสามีหันหิวคักอยากว่าซั่น
แล้วก็ หม้อพัก ชุดปิกนิกนะครับ มาพี่น้องมากินน้ำกันโอ้ยคักบันเบาเท่าเป็นน้องได้เนี่ย
โอ้ อ่านเขาอีกละ
เอายายจมไม่ใส่ละมาแม่
เราไปเอาเบอร์โทรลูกเขยเรา
เอาไปเฝ้าไปเฝ้าไป
มาให้โทร ลูกเขยเราพาหลานเราหนี
เอาติดตามรับชมต่อไปครับพี่น้องน้ำลายเหยน้ำกันครับ
โอ้
เดี๋ยว
เปียล่ะ
ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งคักคักรอดนี่มือนี่ จัดหนักครับในรอบเป็นเดือนละบ่บ่ได้ลงคลิปนี่
อืม
อ่า
นึกว่าไม่ได้กิน
อ่า
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว ไม่ได้กักตัวนะคะเขาห้ามออกนอกสถานที่
มาครับพี่น้องครับกินน้ำกันครับ เอาแม่งมันเมื่อบ้าน
เออเอาหลานเมื่อแต่เว้น
ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับปีนี้บ่ต้องไปไสพี่น้อง กินเนื้อย่างอยู่บ้าน นี่ป้องกันโควิด กระทะกะออกไหมครับกระทะนี่ กระทะนี่ออกไหม รุ่นอัตโนมัติ มากินน้ำกันครับพี่น้องครับ โอ้ยกำลังเดือดกำลังฝดเลย ดูนะ เออจะแสบได้พี่น้องสามสิบกีบ
โอ้ยเนื้อ ร้านเป็นหยังคือเฮ็ดตอนใหญ่แท้น้อข้อยคืออยากอายกินแท้น้อคือตอนใหญ่แท้
ว่าเจ้าบ่ต้องอยากอายกินดอกเจ้าอยากอายอ้วนนะ
โอ้ข้อยบ่อยากอายเด้ผัวข้อยเลี้ยงดี
เนี่ยครับพี่น้อง คักคัก เนี่ย บ่กล้ามันล้นปากแม่บ่กล้าออกกล้องแบบ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
สดน้ำร้อนๆ
หอยมาซิมกันนะมันเป็นจังไดหอย กินจังไดบัด ฮะ เอาสู้เลยได้หอยน่ะ
มันยำรสเนาะ
มันหน่วยน่ะ
อืม
โอ้ยกินรสเจ้า
อืมสุดใหญ่ไฟกับพริบเลย พริกแน่
อืม
ใหม่วะล่ะนี่
เอาพริกเลย
บ่ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั้งหลาย
อืม
บ่แม่นสี่สองพันคนหรอบ่ครับติดตามเดี๋ยวนี้ช่องนี้ <laughs> เอาสองคุณนะ โอ้ย พี่ครับพี่น้อง เอ้ย
มากินเขียววิเศษเนาะ
อืม ช่วงนี้งัวแพงนะครับพี่น้องครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดจุเนื้อเลย งัวแพงนะครับก็เลยหันมากินเนื้อย่างแทน ชุดนี้ก็ สี่ห้าร้อยเนี่ยครับลงทุนก็ได้ เนี่ย ต้ม นี่ ไทบ้านก็เอิ้น พออ้อมเมียน้อย
อืมแซ่บหอย
โอ้
เนี่ยมันแข็งอันตันเลยวะ
ย ฮะ
แซ่บหอย
หอยไรนะ
อืม แซ่บ
ขันทองไรมันจังบ่แสบเนาะ
ว่ะ
วาย
สั่งว่าเถอะ
ใช่ล่ะเอาเอาลงไหล
นี่ยื่นแกน อืมบักหอย
เอาไม่จิ้มบ่ไป
เออ คือเขาจิ้มหอยล่ะแต่สิดูดจังไหน
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่หอยลายครับ เห็นบ่เห็นบ่
ออกขมนิดๆโล มือรุ่นที่ไปซื้อแต่หอยลายดอกมากินแซ่บ ติดใจแล้ว
ผมแต่เคยเห็นเลยครับนี่ผมแต่เคยทดลองนะ แต่พอแต่แต่เกิดได้ไงมาก็บ่เคยมันเป็นอาหาร อันนี้เครื่องบกเครื่องน้ำนะครับ เครื่องบกเครื่องน้ำน้ำจืดหาได้นะครับ
เมียนบ่
น้ำจืดนี่สิมีแต่ท้องไหล ถ้าเป็นน้ำเค็มนี่สิเป็นหอยลายอยู่ครับแต่ว่าถ้าน้ำจืดนี่ท้องไหล
<laughs>
<laughs>
ยอม
จวดพี่น้องจวด
ยอมรับเลย
บ่มีแต่แนวถอน บ่มีแนวแก่
<laughs> อันนี้สีเหลืองเจ้านะ โอ้
โอ้มันไงบ้าง โอ้ยรถ
สุกแล้วนี่
รถไฟลงรถไฟติดไฟไว้แล้วกันติดไฟย่างไว้
เออได้เลย
รถไฟต้ม
สุกแล้ว
ใส่มือให้พี่น้อง แต่เขียบบ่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 ถนัดปานใดบ่มันคนกิน เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้ยว่าแต่บอกหอยสังบัน
นี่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  จิ้ม
ก้นก้นมันเนี่ยบัน
แซ่บ แล้วก็กิน
มันบอกว่าก้นมัน
อืมบอกไม่ต้องกิน
เบาเท่าอยากอายครับนี่พี่น้องครับช่องเบาสุรพลนี่ เบาเท่าอยากอายเลย อืม ขมขม
อืม
ขมนิดนิด
ใส่ขี้มากอะผม
ขมนิดนิด แต่ก็แซ่บ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บอยู่เด้
เหมือนคือเข้ม
เออแต่ละเหมือนมันคือกัน
อืมแต่ว่าปรับปรุงแล้ว
แนะนำพี่น้องนะครับอย่าไปกินอยู่ร้านเด้อพี่น้องเด้อ
โควิด
โควิดนี่ หันมากิน อยู่บ้านเฮาอยู่เฮือนเฮาดีกว่านะครับ กินแบบ สองคนผัวเมีย หรือมีลูกเออสามสี่คนนะครับ สบายสบาย ไม่ต้องย่านโควิด นะครับ เอาใจละคือดับบัน
เอาตัดไฟเด้
ว่าเปิดเนี่ยอย่างเนื้อนี่ไหมอย่างเนื้อ เฮ็ดงานเมื่อยๆก็กินนะครับพี่น้องซื้อกิน ตายไปบ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ย ตายไปบ่ได้กินเด้ครับนี่ เฮ็ดงานเมื่อยๆก็ซื้อกิน จัดไปพาลูกพาเมียกินนี่แซ่บ
อยู่กับครอบครัวติ
เนี่ยแบบเหลืองๆเฮ้ยตอนใหญ่ๆ
อืมหล่นปากหล่นคออยู่ เอออันนี้บ่ได้สุก สุกแล้ว
พี่น้อง
สุกแล้วหอย
สุกก็กิน
ปากมันอาไหม
อืมหมดละ
แค่อันขาวๆอันที่เป็นแผ่นน่ะอยืดใส่ฮะโอ้ก้นถ้วยบ่
อืมอืม
โอ้เอาซี่มังตีล่ะเอาไปจังไหน โอ้
เดี๋ยว
นี่บ่ต้องจิ้มย่างนี่ อืม
อืม ชาบูชิ
ดู
เนี่ย ชาบูชาบู
<laughs> ชาบู
อืม ชาบูอีสาน หรือ เนื้อย่างเกาหลี อืม เอาพี่น้อง หลายนาทีแล้วเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อนะครับ กะ เอาไว้คลิปนี้เอาไว้สำนีสักวันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบคุณและสวัสดีครับ